สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับ วันนี้ตอบคำถามสมาชิกฌกส-อสมครับ เขาถามมาว่าตอนสมัครสมาชิก ไม่ได้แจ้งหมายเลขบัญชีทายาทผู้รับผลประโยชน์ จะต้องทำยังไงครับ เดี๋ยวตอบให้นะครับ วันก่อนเราก็ได้เผยแพร่คลิปของ นายกสมาคมฌกส-อสมนะครับ เขาได้กล่าวถึงการหมด บทเฉพาะกาลในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ การหมดบทเฉพาะกาลก็หมายความว่า ถ้าอสมอสสท่านใดนะครับ ยังไม่ได้สมัคร และสมัคร ถ้าสมัคร ใบสมัครถึงสมาคมก่อนวันที่ 27 นะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษตามบทเฉพาะกาลก็คือ 1 ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ 2 ไม่ต้องเสียค่าสมัคร 100 บาท 3 ไม่ต้องมีระยะเวลารอคอย หมายความว่าใบสมัครถ้าถึงสมาคม สมาคมรับคุ้มครองทันที หากเป็นอะไรไปปุ๊บ นะครับ จะได้รับ สิทธิในการ ช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิกทันทีนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าอสมหรืออสสท่านใดนะครับ สมัครและใบสมัครถึงสมาคม หลังวันที่ 27 พฤศจิกายน อันนั้น ผ่านพ้นบทเฉพาะกาลไปแล้วก็จะเป็นการสมัครตามปกติ ถ้าหลังวันที่ 27 ใบสมัครถึงสมาคม เป็นการสมัครตามปกตินั้นจะต้อง 1 มีใบรับรองแพทย์ครับ ถ้าหากว่าสุขภาพไม่ดี ไม่เป็นโรคต้องห้ามอาจไม่ได้รับการพิจารณาให้เข้าเป็นสมาชิกนะครับเขาดูใบรับรองแพทย์เป็นหลัก 2 ถ้าหากว่าได้รับการ ให้เข้าเป็นสมาชิกได้หลังจากดูใบรับรองแพทย์แล้วนะครับ ต้องเสียค่าสมัคร 100 นะครับ ข้อ 2 นะครับ 3 พอเสียค่าสมัครแล้วนะครับเขาจะหักจาก บัญชีธนาคารนั่นแหละครับ พอได้รับการ แบบนี้แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการก่อน คณะกรรมการรับรองเป็นสมาชิกก่อน หลังจากคณะกรรมการรับรองเป็นสมาชิกแล้ว 30 วันจึงจะเริ่มคุ้มครอง อันนี้ก็คือ จะทำให้เราเสียผลประโยชน์มาก ในระหว่างที่รอการคุ้มครอง 30 วันนี้หากเป็นอะไรจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องอสมบอกกันต่อไป ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ต้องรีบสมัครก่อนวันที่ 27 ติดต่อเจ้าหน้าที่รพสตของท่านนะครับ เขาจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาให้กรอก ถามเจ้าหน้าที่ของท่านให้ ชัดเจนว่ากรอกแบบฟอร์มถูกไหมกรอกรายชื่อผู้สมัครนะครับ กรอกเลขที่บัญชี รับเงินป่วยการของเราให้ถูกต้องนะครับ แนบบัตรประชาชนแนบสำเนาบัตรประชาชนด้วยก็ได้แนบสำเนาเลขที่บัญชีด้วยก็ได้เพื่อความแม่นยำนะครับทีนี้ผู้รับผลประโยชน์ก็ต้อง แนบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนเซ็นชื่อสำเนาถูกต้องนะครับ แนบสำเนาบัตรด้วยแล้วก็เบอร์โทรที่ชัดเจนกรอกไปแล้วก็เลขที่บัญชีเอาด้วยก็ได้ ถ่ายสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของทายาทเลยส่งไปเลยครับนี่ใบสมัครนี่ทั้งชุดนี่ส่งไปยังสมาคม เดี๋ยวที่อยู่ดูในคลิปเดี๋ยวจะบอกว่าส่งไปยังไง ส่วนอีกใบผู้สมัครจะต้องกรอกก็คือใบยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธนาคารธกสที่เรารับค่าป่วยการเนี่ยใบนั้นไม่ต้องส่งมาสมาคมใบนั้นให้รวบรวมกันเอาไปส่งที่ธนาคารธกสณสาขาที่รับเงินค่าป่วยการนั่นแหละครับเข้าใจนะครับทีนี้ถ้าหากว่าการส่งใบสมัคร ส่งทางไปรษณีย์ครับ ทางสมาคมจะยึดตาประทับไปรษณีย์เป็นหลักหากว่าตาประทับไปรษณีย์ที่ท่าน ส่งก่อนวันที่27พฤศจิกาก็ได้สิทธิ์นะครับหากตาประทับไปรษณีย์หลังวันที่27ก็ถือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตามบทเฉพาะการต้องสิทธิ์ปกติต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ อันนี้ก็ฝากรีบสมัครนะครับทีนี้มาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านถามมาหลายข้อเหมือนกันก็จะไล่ไปทีละข้อนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าถ้าลาออกแล้ว แต่ในบัญชีมีเงินอยู่ถ้าเสียชีวิตจะได้รับไหมอันนี้คงจะหมายความว่าลาออกจากอสมหรือเปล่านะครับก็ถามมาไม่ชัดเจนก็จะตอบให้นะครับ ก็สมมติว่าลาออกจากอสมก็แล้วกันเราจะไม่มีค่าป่วยการแล้วแต่ในบัญชีเงินฝากเรายังอยู่ยังฝากเงินกับบัญชีธกสอยู่บัญชีรับค่าป่วยการนั่นแหละครับหากเรา นำเงินเข้าฝากทุกเดือนเดือนละ200 300บ้างก็แล้วแต่นะครับให้สมาคมสามารถหักเงินได้ทุกเดือนเราก็ยังเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์หากเราเป็นอะไรไปทายาทก็ยังได้รับนะครับ แต่หากเราไม่เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ สมาคมเขาหักไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้3 เดือนถือว่าพ้นความเป็นสมาชิก นะครับอันนี้ก็ตอบท่านผู้ชมรายนี้ครับเขาชื่ออะไรนี่คุณชายหรือเปล่าครับ ตอบแล้วนะครับคุณชายครับหากว่าตอบไม่ตรงคำถามก็คอมเมนต์เข้ามาใหม่ก็แล้วกันนะครับ ต่อไปครับคุณแม่ไล มาไลนะครับ เขาบอกว่าครอบครัวอสม สมัครได้ทุกคน คือสีดีค่ะนะครับ คงเป็นชาวอีสานเนาะจังหวัดไหนเนาะคุณแม่ไลมาไลนะ เจ้าของช่องอยู่จังหวัดยโสเด้อครับ ก็ดีครับถ้าครอบครัวอสมสมัครได้ทุกคนก็ดีแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดนะครับเขา ให้เฉพาะอสมก่อนคือทางสมาคมนี่มีนโยบายอยากให้อสมสมัครเยอะๆสมัครเป็นล้านคนนั่นแหละ ยิ่งดีหรือสมัครครบทุกคนก็ยิ่งดีแต่ก็ไม่ได้ไปบังคับแล้วแต่ความสมัครใจแต่ก็พยายามบอกเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับก็ดีกว่าไม่สมัครนะครับแต่ส่วนคนที่ทายาทอยากจะสมัครทางช่องโชคดีดอนยูทูบของเราก็ประสานงานกับสมาคมอยู่นะครับเดี๋ยวจะเสนอสมาคมให้นะครับส่วนเขาจะเปิดให้หรือไม่เปิดอันนั้นก็แล้วแต่สมาคมนะครับ ก็ ตอนนี้สมาคมเขาก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันว่าจะรับ บุคคลนอกเหนือจากอสมหรือไม่แต่ณตอนนี้เขา รับเฉพาะอสมก่อนนะครับตอบคำถามคุณแม่ไรแล้วนะครับจังหวัดใดนอกคุณแม่ไร ทีนี้มาดูคำถามคุณอุมาลินคำพระนะครับ ไม่ใช่อสมสมัครได้ไหมคะ ตอนนี้ ก็เหมือนคำถามที่แล้วนะครับตอนนี้เขารับเฉพาะอสมก่อนนะครับส่วนที่ไม่ใช่อสมก็รอสมาคมเขากำลังทำการศึกษาอยู่นะครับเราก็จะเสนอความคิดเห็นนี้ไปยังนายกสมาคมฌกส-อสมเหมือนกันนะครับ รอฟังในอนาคตถ้าเขาเปิดให้บุคคลที่ไม่ใช่อสมสมัครได้ก็จะนำข่าวมาบอกนะครับแต่ตอนนี้เขายังรับเฉพาะอสมอยู่นะครับ ทีนี้คุณประกายแก้วคิ้วสูงเนินนามสกุลแบบนี้ต้องโคราชนะครับ ใช่หรือเปล่าครับ เรื่องบัตรสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์จะได้รับวันไหนคะอันนี้ทางสมาคมเขาได้ส่งไฟล์ไปให้ทุกจังหวัดแล้วนะครับเป็นไฟล์ เสร็จแล้วให้เจ้าหน้าที่รพสตของเราเนี่ยดาวน์โหลดเอาไฟล์จากจังหวัดสสจนะครับเขาคงประสานการงานกันอยู่เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาได้แล้วเจ้าหน้าที่รพสตก็มาพิมพ์สีใส่กระดาษก็จะได้เป็นบัตรออกมาก็เอาไปเคลือบเอานะครับ เอาไปเคลือบเอาบัตรนั้นใช้ประโยชน์ได้สแกน QR code ดู ประวัติการย้อนหักเงินย้อนหลังได้นะครับ ส่วนบัตรจริงที่จะทำจากพลาสติกแข็งคล้ายๆบัตร ATM เลยนั่นสมาคมจะทำปี 64 ต้นปี 64 ทำเสร็จแล้วก็จะส่งไปยังทุกจังหวัดให้อสมที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับส่วนปัจจุบันนี้ ให้เจ้าหน้าที่ดาวน์โหลดเอากับสสจนะครับเขาส่งไปยังสสจทุกจังหวัดแล้วดาวน์โหลดได้แล้วก็มาปริ้น สีแล้วก็แจกจ่ายอสมต่อไปอสมก็ไปเคลือบเอานะครับ เขาส่งไปทุกจังหวัดแล้วนะครับ เอาทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ขึ้นหน้าปกคลิปวันนี้ คุณอาภรณ์หงสิงห์นะครับ เขาบอกว่าตอนสมัครสมาชิกไม่ได้แจ้งหมายเลข บัญชีทายาทผู้รับผลประโยชน์จะต้องทำยังไง เมื่อวานนี้ก็ได้ตอบคำถามไปแล้วว่าเดี๋ยวทางช่องจะสอบถามสมาคมให้และนำวิธีมาบอก จะขึ้นคลิป บอกเพราะว่าจะให้ผู้สนใจเรื่องนี้ได้ดูไปด้วยกันก็เลยถือโอกาสตอบคำถามเป็นคลิปแล้วก็คนอื่นๆจะได้รู้ด้วยนะครับ คำตอบจากสมาคมนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่สมาคมไปแล้วเขาบอกว่าส่งเลขที่บัญชีเข้ามาสมาคมเลย โดยใช้ใบเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมข้อมูลของสมาชิกดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ฌกส-อสม.ซึ่งก็คงจะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่รพสต.ของท่านนั่นแหละครับให้เขาดาวน์โหลด แบบฟอร์มจากเว็บไซต์ให้นะครับแล้วกรอกเดี๋ยวไปดูแบบฟอร์มกันเป็นอย่างไร ไปติดต่อเจ้าหน้าที่รพสต.นะครับก็ไปเจ้าหน้าที่รพสต.ก็ให้เจ้าหน้าที่รพสต.เข้าคอมพิวเตอร์ไปในเว็บไซต์ฌาปนกิจ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยเสร็จแล้วเขาก็จะไปดาวน์โหลดให้นะครับดาวน์โหลดกดไปที่ดาวน์โหลดนะครับเขาก็จะดาวน์โหลด แบบฟอร์ม หนังสือขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิกหรือเพิ่ม จำนวนผู้รับ เงินสงเคราะห์เขาก็จะดาวน์โหลดจากตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดจากตรงนี้ขอเปลี่ยนแปลง ขอหนังสือแจ้งขอเปลี่ยนหรือเพิ่มจำนวนผู้รับเงินสงเคราะห์ดาวน์โหลดจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มหน้าตาเป็นแบบนี้มาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เจ้าหน้าที่เขาก็จะปริ้นออกมาให้ ก็ให้ผู้ประสงค์จะ แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับผู้รับเงินสงเคราะห์ เขาก็บอกว่าเขียนที่รพสตไหนก็ว่ากันไปวันที่เท่าไหร่ก็เติมเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็เรียน กรรมการสมาคม ข้าพเจ้าชื่ออะไรอันนี้ชื่อสมาชิกนะครับเลขประชาชนก่อให้ถูกนะครับอยู่บ้านเลขที่อะไรตำบลอำเภอหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัด ข้าพเจ้ามีความประสงค์ เปลี่ยนแปลง ก็ว่ากันไปเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ ก็ เปลี่ยนแปลงนะครับใช้คำว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงปุ๊บ ก็เขียนชื่อผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับชื่อทายาทของเราว่าชื่ออะไร ก็ เป็นอะไร เป็นลูกเป็นหลานก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็ในวงเล็บไปนี้ก็ได้ว่าเพิ่ม ส่งเลขที่ เลขที่บัญชีมาให้ก็ว่ากันไปนะครับเสร็จแล้ว ถ้าเราเคยส่งรายชื่อทายาทหลายคนเราก็บอกว่าให้แบ่งส่วนเท่าๆกันทำนองนี้ครับ อื่นๆขีดตรงนี้ด้วย ก็เขียนว่า ส่งเลขที่บัญชี สมาชิกมาให้เขียนเลขที่บัญชีเลยก็ได้ลงไปในนี้ด้วย ส่งเลขที่บัญชีทายาทมาให้ ก็ว่ากันไปนะครับก็ลงชื่อสมาชิก คนที่จะขอเปลี่ยน เพิ่มเติมข้อมูล เลขที่บัญชีทายาทก็ตัวบรรจงเต็มตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่รพสตพยานเซ็นตรงนี้นะครับ เซ็นชื่อแล้วเขียนตัวตรงเต็มแล้วก็ส่งเอกสารมาตามนี้นะครับ ส่งเอกสารมาถึงนายกสมาคมฌกส-อสม.พร้อมสำเนาบัตร ประชาชนของสมาชิกสำเนาบัตรประชาชนของพยานผู้รับรองด้วยนะครับสำเนาถูกต้อง นี่ส่งมาอยู่ตามที่อยู่ นี่เลยนะครับ ส่งมาตามที่อยู่นี่ก็คือสมาคมจานเอาใส่ซองนะครับใส่ซอง จ่าหน้าซองถึงสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยเลขที่ 88/44 ชั้น 2 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขซอยสาธารณสุข 8 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี 11000 นะครับ ก็ส่งมาตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลของ เพิ่มเติม นะครับ เพิ่มเติมข้อมูลเลขที่บัญชีโดยแนบ นั้นด้วยนะครับ แนบ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทายาทผู้รับผลประโยชน์แนบสำเนาบัตรประจำ แนบสำเนาหน้าเลขที่บัญชีของทายาทด้วยเข้าไปนะครับส่วนของสมาชิกนี่แนบเฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาถูกต้องด้วยลงนามสำเนาถูกต้องด้วยส่วนพยานก็ แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพยานแล้วก็สำเนาถูกต้องด้วยนะครับส่งมาตามที่อยู่ใส่ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้เลยครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ชั้น 2 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ 88/44 หมู่ 4 ซอยสาธารณสุข 8 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี 11000 นะครับ หากมีปัญหาใดๆก็ติดต่อสอบถามสมาคมเพื่อเทอมได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ 066 168 1549 หรือ 099 114 9119 โทรวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 08.30 ถึง 16.30 ครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ